ปลอกแขนสีรุ้ง ห้า ประเด็นเกี่ยวกับแคมเปญการสนับสนุน แอล จี บี ที คิว พลัส ในวงการฟุตบอล การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในเวลานี้คุณจะสังเกตเห็นว่าปลอกแขนกัปตันทีมมีการเปลี่ยนมาใช้สีรุ้งกัน สาเหตุเพราะมันคือแคมเปญเกี่ยวกับการสนับสนุน แอล จี บี ที คิว พลัส ในวงการกีฬานั่นเอง อย่างไรก็ตามแคมเปญนี้ก็ไปกระทบกับคนบางกลุ่มหรือเกิดการแสดงออกควบคู่จนเป็นประเด็นเช่นกัน ดังตัวอย่างของแซมมอร์ซี่และมาร์คเกฮี ต่อไปนี้คือ ห้า ประเด็นที่เราจะพูดถึงกัน หนึ่ง กัปตันทีมจำเป็นต้องสวมปลอกแขนสีรุ้งหรือไม่ คำตอบง่ายๆคือไม่ ปลอกแขนและอุปกรณ์สีรุ้งต่างๆจัดหาโดยพรีเมียร์ลีกและสโมสรเอง โดยได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ในการมีส่วนร่วมในแคมเปญที่เปิดตัวขึ้นเพื่อแสดงการสนับสนุนสิทธิของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ของนักฟุตบอลและเพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมและความหลากหลาย กัปตันไม่จำเป็นต้องสวมปลอกแขนสีรุ้งแต่สามารถสวมแบบมาตรฐานตามปกติได้เลย สอง ทำไมมาร์คเกฮีถึงได้รับหนังสือเตือนจาก เอฟ เอ มาร์คเกฮีโดนหนังสือเตือนตั้งแต่เกมที่คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ด หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา เนื่องจากเขาเขียนข้อความ I love Jesus แม้ว่าเขาจะโดนเตือนว่านั่นเป็นการละเมิดกฎแต่เกฮีก็กลับเขียนว่า Jesus love you ไว้บนปลอกแขนสีรุ้งในเกมถัดมาที่เจอกับอิปสวิชทาวน์ แม้ว่ากองหลังชาวอังกฤษจะโดนชุมชน แอล จี บี ที คิว พลัส วิจารณ์เรื่องการเขียนข้อความรักพระเยซูลงปลอกแขนสีรุ้งแต่ทางพรีเมียร์ลีกเพียงตักเตือนเท่านั้นไม่ได้ออกบทลงโทษกับตัวเขาแต่อย่างใดแม้ว่าเขาจะทำผิดกฎของ ไอ เอฟ เอ บี ก็ตาม กฎระบุว่าห้ามมีสโลแกนทางการเมือง ศาสนาหรือส่วนบุคคลบนอุปกรณ์ หากฝ่าฝืนกฎผู้เล่นและหรือทีมจะถูกลงโทษโดยผู้จัดการแข่งขัน สมาคมฟุตบอลแห่งชาติหรือฟีฟ่า สาม ทำไมแซมมอร์ซี่ถึงปฏิเสธสวมปลอกแขนสีรุ้ง กัปตันทีมอิปสวิชทาวน์เลือกที่จะไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการตัดสินใจไม่สวมปลอกแขนสีรุ้ง แต่ในแถลงการของสโมสรระบุว่าดาวเตะทีมชาติอียิปต์วัย สามสิบสาม ปี ซึ่งเป็นมุสลิมตัดสินใจโดยยึดตามความเชื่อทางศาสนาของเขา อิปสวิชขอยืนยันว่าเป็นสโมสรที่พร้อมต้อนรับทุกคน เราภูมิใจที่จะสนับสนุนแคมเปญ Rainbow Laces ของพรีเมียร์ลีกและยืนหยัดเคียงข้างชุมชน แอล จี บี ที คิว พลัส แถลงการของอิปสวิชระบุ ภายใต้แคมเปญนี้ในปีนี้สมาชิกในทีมชุดใหญ่ของเราทั้งทีมชายและทีมหญิงเดินทางไปเยี่ยมมูลนิธิความหลากหลายทางเพศของเราเป็นประจำทุกสัปดาห์ ขณะเดียวกันเราเคารพการตัดสินใจของกัปตันทีมแซมมอร์ซี่ซึ่งเลือกที่จะไม่สวมปลอกแขนสีรุ้งตามความเชื่อทางศาสนาของเขา สมาคมฟุตบอลไม่สามารถดำเนินการลงโทษมอร์ซี่แม้ว่ากัปตันอีก สิบเก้า ทีมที่เหลือในพรีเมียร์ลีกจะยอมสวมปลอกแขนสีรุ้งก็ตามแต่เนื่องจากพวกเขาไม่ได้บังคับแต่แรกอยู่แล้ว เรื่องของมอร์ซี่คล้ายกับของนุสแซมาสราวีที่ปัดสวมแจ็คเก็ตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมีสัญลักษณ์ แอล จี บี ที คิว พลัส เนื่องจากมันขัดต่อศาสนาอิสลามที่เขานับถือเช่นกันและสโมสรเองก็สนับสนุนโดยจะไม่สวมมันก่อนแข่งด้วย สี่ มีการปรึกษาหารือกับผู้เล่นเกี่ยวกับปลอกแขนหรือไม่ แม้ว่าการตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าผู้เล่นจะใส่หรือไม่ใส่ชุดใดนั้นขึ้นอยู่กับนักเตะ แต่ขอบเขตของการปรึกษาหารือก่อนเกิดแคมเปญนี้ไม่ได้ใหญ่โตนัก ตัวแทนสหภาพนักเตะของสโมสรจะได้รับแจ้งแต่โดยทั่วไปแล้วนักเตะจะได้รับรายละเอียดสั้นๆเกี่ยวกับแคมเปญนั้นๆและคาดหวังให้เข้าร่วม ผู้เล่นและผู้จัดการทีมที่สวมสัญลักษณ์ของแคมเปญอื่นๆเช่นการต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติและการรณรงค์เพื่อเพิ่มความตระหนักด้านสุขภาพเป็นต้น ห้า ประเด็นของเกฮีและมอร์ซี่จะทำให้ทางการต้องพิจารณาทบทวนใหม่หรือไม่ ไม่เลยแต่อาจมีบางคนในฟีฟ่าตั้งคำถามเกี่ยวกับความผ่อนปรนของ เอฟ เอ ในเคสของเกฮี อย่างไรก็ตามในเคสของมอร์ซี่นั้นละเอียดอ่อนเพราะก่อนหน้านี้ในลีกฝรั่งเศสนักเตะหลายคนที่ปฏิเสธสวมเสื้อที่มีสัญลักษณ์ แอล จี บี ที คิว พลัส กลับถูกสโมสรสั่งแบนเช่นโมฮัมเหม็ดกามารา อาแอตโมนาโก ซาคาเรียอาบูคลัน มุซาดิยาราและซาอิดฮามูลิต ตูลูส ส่วนในรายของอิดริสซาเกที่เคยเล่นให้ปารีสแซงแชกแมงแม้เคยไม่โดนลงโทษที่ไม่ยอมสวมเสื้อสนับสนุนแต่ก็ถูกสังคมที่นั่นประณามไม่น้อยเลย เพราะงั้นต้องมาดูกันว่าพรีเมียร์ลีกจะมีแผนอย่างไรในอนาคต